ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดแก่ๆเครื่องหนึ่ง สำหรับตัวนี้เป็นของ philips นะครับ เป็นเตารีดไอน้ำ แต่ว่าไม่ได้ใช้ไอน้ำเลยครับนี่ครับรอยมันรั่ว ก็ใช้เอาความร้อนเฉยๆนี่ครับอาการเสียของมันคือมันช็อต ที่ต้นสายเลยครับนี่ก็ รอยดำๆนะครับ เราก็จะมาทำการรื้อซ่อมดูนะครับ นี่ครับหลังจากขันน็อตเสร็จแล้วก็ มาดูข้างในครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เนี่ยครับมีแค่นี้แหละ ปกติเนี่ยสายของเตารีดนี่มันจะ3สายนะครับ สายหนึ่งจะมีสายกาวด้วยแล้วก็สาย L สาย N แต่ตัวนี้ผมทำการซ่อม แล้วก็เปลี่ยนมาหลายรอบแล้วครับเพราะว่ามัน ใช้นานมากแล้วครับเตารีดตัวนี้น่าจะ10 กว่าปีได้แล้ว ก็ส่วนมากจะเปลี่ยนสาย นี่ครับรอยไหม้มัน ไหม้ที่ต้นสาย เราก็จะทำการตัด ในส่วนที่มันช็อต นี่ออกนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ได้เปลี่ยนสายนะครับเพราะว่าสายมันยัง เหลือยาวอยู่ ก็ตัดเฉพาะส่วนที่มันช็อตออก แล้วก็ปอกสายต่อเข้าไปใหม่ ตามหลักแล้วเตารีดเนี่ยมัน ทำงานผ่านขดลวดนะครับขดลวดความร้อน มันจะไม่มีอะไรเสียมาก และส่วนที่มันเสียบ่อยๆก็จะมีสายและก็ ชุดสวิตช์ จะเสียบ่อยมากชุดสวิตช์กับสายนี่แหละ ส่วนอื่นก็ไม่ค่อยเสีย นี่ครับตัดทิ้งไปครับส่วนที่มัน ช็อตมันไหม้ เราก็ทำการ ปอกสายไฟให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ให้มันเหลือ แต่ทองแดง แล้วเราก็จะไป เอาไปใส่กับกิ๊บล็อก ชุดเดิมของมันนะครับที่ได้ถอดออก แล้วก็ใช้ คีมหนีบ ให้มันแน่นๆเหมือนเดิม นี่ครับในส่วนของกิ๊บล็อกของมัน เราก็จะมาใส่แล้วก็คีมหนีบ ในส่วนของสายเส้นนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น ชุดต่อสายที่เป็นมีน็อต2ตัวนะครับ ใช้ขันเข้าไปเพราะว่าในกิบตัวเดิมเนี่ยมันสนิมจับแล้วก็พังไปแล้ว อันนี้เป็นการดัดแปลงใส่นะครับ อีกสายหนึ่งก็เป็นกิบล็อกตัวเดิมก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะก็อย่างว่าครับมัน นานมากแล้วก็ดัดแปลงใช้ เมื่อทำการต่อสาย ประกอบสายเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มาเช็ค ไฟดูนี่ครับ ไฟผ่านนะครับ ระหว่าง2เส้น แล้วก็เปิดสวิตช์ เราก็ทำการ วัดดู อันนี้ปิดนะครับ ปิดสวิตช์ไฟก็จะไฟจะไม่ผ่าน เมื่อเปิดสวิตช์ไฟมันก็จะผ่านโหลด เมื่อผ่านโหลดตัวเลขของมิเตอร์ของเรา มันก็ จะวิ่งตามที่เห็นนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เมื่อทำการเช็ค ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ประกอบ น็อตเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็จะ ไปลองทดสอบไฟดูว่า มันใช้ได้ไหม นี่นะครับสังเกตสถานะไฟมันจะแดงขึ้นนะครับ นี่ครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ สังเกตไปเรื่อยๆครับถ้ามัน ไม่ตัดนี่ผ้าตัวนี้จะไหม้นะครับ แต่ถ้าสถานะไฟมันตัด ก็ถือว่าปกตินะครับ ใช้ได้ปกติ อันนี้ผม ปรับมาที่เบอร์1 นี่ครับสถานะไฟแดงๆนะครับสังเกตดูถ้ามันตัดนี่ก็คือ ใช้งานได้ ปกติ นะครับมันตัดลงแล้วมันดับลงแล้วก็ เป็นอันเสร็จนะครับ ใช้งานได้ปกติ ต่อยืดอายุได้อีก นานๆเลยทีเดียว ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ